สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ Mellow เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ทุกคนเลยนะครับ ผมต้นธนสิทธิ์นะครับ
Hello วันนี้ดีเจซังนะคะ ก็จะมา React กับดีเจต้น เกี่ยวกับ เอ็ม วี เพลงใหม่ล่าสุดของ JacksomWang หรือว่าแจ็คสันแห่ง ก็ อด เซเว่น นั่นเองกับการ comeback ของเขาอีกครั้งหนึ่งนะ กับเพลงชื่อว่า Drive You Home
สะใภ้หวังตั้งหน้าตั้งตารอกันอย่างแน่นอน ต้นเองก็รอเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าสำหรับเพลง Drive You Home จะเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลยจ้ะ TEAM WANG yes มาแล้ว โอ้โห หล่อมาเลย เปิดตัวมาก็หล่อแล้ว เป็นเหมือนพนักงานออฟฟิศเนาะ ใส่สูทผูกไท
แค่เห็นหน้าก็แบบพีคแล้วว่าเออจังหวะเพลงก็ดี รู้สึกว่าแบบ ขยับตามบีท กำลัง เรียกว่าไงนะ เต้นเหมือนมีความฮิปฮอปหน่อยเงี้ยได้เลยอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปลี่ยนชุดแล้ว เปลี่ยนชุดแล้ว เฮ้ย เท่มาก กรี๊ดหล่อมาก เฮ้ย แต่ว่ามีแผล มีแผลว่ะ แผลเต็มหน้าเต็มตัวเลย
สาวๆเห็นกรี๊ดกันอะเนอะแบบว่าทั้ง acting ด้วยทั้งแบบว่าดูคนที่แบบเราชอบเมนของเราแบบเจ็บตัวในหนังอะนะเออใน เอ็ม วี โหถ่ายทำเจ๋งมาก นี่คือนี่คือเทคนิค เอ็ม วี แบบใหม่ที่แจ็คสันมาในอีก step หนึ่งเลยนะ โอ้โห ทั้งได้ข่าวว่ากำกับภาพเองเชี่ย
มีเรื่องมีราวชกต่อยต่างๆ เออ เราว่าเท่ดี นี่ขนาดมีแผลที่ที่หน้ายังหล่อเลยอะลุคแบบ leather jacket แล้วโชว์กล้ามหน้าอกนิดนึง เออ ลองได้แล้วเนี่ย When you had a crazy day เพลงดีจัง เพลงเพราะ แผลเต็มไปหมดเลย คุณแจ็คพี่
acting นี่แบบดูเขาเจ็บจริงอ่ะ นี่กำลังเข้าสู่การเต้น อืม อย่างเท่อย่างเท่ แล้วเพลงนี้พอได้ Internet Money นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของเพลงดังหลายเพลงไม่ว่าจะเป็น Lemonade ใช่ไหมแล้วก็มี His and Hers เออมันเลยทำให้แบบดูดูมีความน่าสนใจดูมีแบบความลึกของการทำเพลงนี้ได้ดียิ่งขึ้นอ่ะ มันมันเหมือนทัชใจอ่ะเฮ้ยดูดีอ่ะดูดิแบบถ่ายจากแบบรถที่เกิดอุบัติเหตุ สุดอ่ะ จริงๆ acting แบบว่าแบบพระเอกภาพยนตร์
อืมเหมือน เอ็ม วี คือย้อนไปก่อนหน้านี้โอเคโหยโคตรหล่อเลยอะอารมณ์เหมือนหนังแอคชั่นฮ่องกงอะไรประมาณนี้เลยเนาะโอ้ยเราชอบลุคแจ็คเก็ตยีนเมื่อกี้มากหล่อมาก
คือจะบอกยังไงอ่ะ แค่ดูหน้าเขาก็ฟินแล้วว่าจริงว่าใช่ไหม TEAM WANG ทั้งหลายโอ้แล้วแบบมันเหมือนคนกำลัง in love คนกำลัง happy แล้วอยู่ดีก็แบบ car crash อย่างเงี้ย มันแบบเศร้าอ่ะเออเสียใจจริงๆ แล้ว acting แบบชนะเลิศปรบมือ
เฮ้ยมีความดราม่าว่ะเออต้องบอกเลยว่าเพลงนี้มีความดราม่าเนาะแล้วก็ซีนต่างๆดูเข้มข้นดูเอ่อดูมีความเป็นแบบเป็นเป็น short film เบาๆเนาะเป็นเรื่องแบบเหมือน tragic หน่อยตอนจบมีการแบบว่าเอ่อ car crash แล้วก็รถแบบไฟไหม้อะไรอย่างนี้โหยเฮ้ยมีความสะเทือนเหมือนกันนะเหมือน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 ผู้หญิงตายอะแล้วก็แบบย้อนกลับไปแบบว่าเหมือนเป็นคนขับรถมาอะไรเงี้ยแต่ดีครับ เอ็ม วี เอ็ม วี เอ็ม วี ดี เอ็ม วี เท่เลยแล้วก็แล้วก็เพลงก็เท่ดี
ก็ถือว่าเป็น เอ็ม วี ที่เห็นพัฒนาการการแสดงของเขาอีกหนึ่ง step เนาะอย่างที่บอกไปว่าเดิมทีคือเป็นคนที่แบบทำได้ดีทุกบทบาทอยู่แล้วอันนี้ไม่ได้อวยนะ แล้วก็หน้าก็หล่อ ร้องก็เพราะอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมาคิดกำกับภาพเองแบบเหมือนวางบทเองอะออกมา แล้วซังได้เห็นนี่คือแบบดีอะดี อินเตอร์ด้วย ได้เห็นทักษะการแสดงด้วย แล้วก็ทักษะการเต้นที่เรียกว่ามีความพริ้วไหวแล้วก็เท่มาในตัว อ่ะ ใครยังไม่ได้ดูกันไปดู เนอะเนอะเนอะ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ช่อง YouTube ของ Mellow เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆ คอนเทนต์โดนๆจากพวกเรา ที่สำคัญกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะจ๊ะ